เอาจริงๆนะแม่ จ้ะ แม่เราก็ไม่ได้พกมาซะด้วย <laughs> ในวันนี้ เพลงแต่ละเพลงมันมีความหมายในตัวของเขานะครับอย่างเพลงมาลายชยาแม่ครับอย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดกันนะดูอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่อยากให้เอาเป็นอารมณ์โดยเฉพาะดูศิลปินเนี่ยที่เขาเอามาเพื่อความบันเทิงบางทีแล้วคุณแม่อาจจะคาดหวังว่าโอ้โหมาแล้วเนี่ยฉันจะต้องสนุกกันสุดเหวี่ยงเลยแต่วันนี้มันไม่ได้ดั่งใจ ผมเนี่ยนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากๆแม่รู้เปล่าว่าไปเล่นลิเกนะบางทีนะครับคนดูนะนั่งดูลิเกแบบเนี้ยคือจะตั้งใจมาสนุกจนเต็มที่เลยฮะแต่เผอิญเราไปเล่นลูกที่ถูกลืมเรื่องไอ้ใบ้ ที่เล่นละครช่องเจ็ดนั่นแหละเรื่องมันโศกมากโศกมากแล้วคนดูนะฮะแกก็นั่งร้องห่มร้องไห้กันแล้วก็กลับมานะฮะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาโอ้โหเนี่ยทะเลาะกับผัวที่บ้านมากะจะมาสนุกกับลิเกซะหน่อยร้องไห้หนักกว่าเก่าอีก เป็นอย่างนั้นกันไปแล้วเวลามานะคะเวลาที่เราดูศิลปินหรือว่าดูอะไรก็แล้วแต่นะแม่นะบางทีนะครับอย่างเงี้ยนั่งดูอะถ้าผมพูดอะไรไปถูกใจขำสนุกแม่ยิ้มเลยแม่อย่าเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเห็นสายตานะเพราะว่าอยู่ให้อยู่ไกลอะไรอีกบางคนนั่งจ้องผมอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิผมก็อยากถามเหมือนกันว่าอะไร อะไร คือบางคนนั่งจ้องมากเลยนะจ้องจนแบบว่าเรากลัว เฮ้ยเรากลัวแม่จ๋าดูบันเทิงนะจ๊ะแม่ไม่ได้มานั่งดูธี่หยด แม่ไม่ได้มานั่งดูหนังสยองขวัญเพราะฉะนั้นสนุกกันได้เต็มที่เลยอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับอีกสักเพลง มาเลย มาลุกขยับ